มา มื้อนี้ก็มาตัดลำมันกันจักหน่อยพี่น้อง สิปลูกมันกันละเด้อ ผู้ใดว่างๆ ก็มาซอยปลูกมันแหน่ครับ ครีเอเตอร์ทั้งหลายแหละ มาร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้ปลูกมันแล้วครับผม โอ้ ฝีมือ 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 ฝีมือเนาะ วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันมาปลูกมันกันละครับ มือเลื่อย มือเลื่อย พี่น้อง มือเลื่อย มาเบิ่งมือเลื่อยครับนี่ ฝีมือขนาดไหนมาดูเอา การตัดลำมัน โอ้ย ไม่มีที่ติเลยครับ ติแต่ว่าไม่มีมันให้ตัดเนาะ ครับ ช่างฝีมือจริงๆ วันนี้ทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะตัดลำมัน กินข้าว ตัดอ้อย ทำได้หมดเลย ไม่มีที่คาเลยครับ นอนเว็น กิจวัตรประจำวัน สบายๆ ไม่ต้องห่วง คนขยันขนาดนี้ การทำมาหากินมันก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้แหละเนาะ พี่น้องเอ้ย